สวัสดีครับทุกคนที่กำลังรับชมนะครับทางช่องของเรานะครับต้องขอขอบคุณนะครับที่ลูกที่ทุกทุกทุกคนได้ติดตามช่องของเราเพื่อเลือกชมหรือว่าเลือกซื้อกางเกงยีนลีวายนะครับมาดูกางเกงยีนลีวายรุ่นห้าศูนย์หนึ่งมือสองตัวนี้นะฮะขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบสาม แอล สามสิบสี่ นะครับจะเป็นสีบลูกลางๆออกไปหาเข้มนะฮะขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบสาม แอล สามสิบสี่ ขนาดวัดจริง เอว สามสิบสาม ยาวทั้งตัว สี่สิบสี่ ปลายขา เจ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ กางเกงตัวนี้ป้ายแคร์ด้านในถูกตัดนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนอยากจะทราบว่ากางเกงตัวนี้มาจากประเทศอะไรถ้าตรงไซส์ท่านนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับทางร้านของเราจะหาที่มาให้นะครับเพราะว่า ถ้ามีกระดุมอยู่ยังไงก็มีที่มาอย่างแน่นอนนะครับลูกค้าถ้าสนใจกางเกงตัวนี้ ติดต่อเข้ามานะครับราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ยินดีให้บริการครับ กางเกงตัวนี้ย้ำอีกทีขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบสาม แอล สามสิบสี่ ขนาดวัดจริง เอว สามสิบสาม ยาวทั้งตัว สี่สิบสี่ ปลายขา เจ็ดจุดห้า ป้ายแคร์โดนตัดครับผม ป้ายแคร์โดนตัดนี่ก็มาจากหลายเหตุผลหลายสาเหตุนะครับก็คือว่า บางทีเจ้าของเดิมเนี่ยเขาไม่ชอบป้ายแคร์อาจจะทำให้ระคายผิวอะไรอย่างนี้ทำให้ เขาไม่ชอบอ่ะเขาก็ตัดทิ้งก็มีนะฮะหรือไม่ก็ อาจจะมีแบบว่าเจ้าของเดิมถ้าในกรณีที่อยากสลับป้ายแคนเขาก็อาจจะตัดไปใส่อีกตัวหนึ่งก็เป็นเป็นไปได้นะนี่คือโอกาสจะเป็นไปได้เช่นกันนะฮะกางเกงตัวนี้ป้ายแค่โดนตัดนะครับ ถ้าท่านไหนไม่ซีเรียสก็ จริงๆแล้วมันไม่มีผลอะไรเลยนะเพราะว่าป้ายแคร์อยู่ด้านในนะครับถ้าอยากจะทราบว่ามาจากประเทศอะไรเนี่ยเราสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาทางช่องผมได้ผมหาให้นะฮะถ้าตรงสายท่านนะครับผมก็ถ้าตรงสายท่านท่านต้องการที่อยากได้กางเกงตัวนี้จริงๆเนี่ยก็สอบถามผมได้ครับถ้าอยากทราบครับแต่ถ้าไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรครับกางเกงยีนลีวายรุ่นห้าศูนย์หนึ่งเนี่ยนะครับเขาจะเป็นงานกระดุมนะครับ ดูที่กระเป๋าตัวนี้นะฮะจะมีรอยขูดนะฮะตามสภาพกางเกงมือสองนะรอยขูดตรงที่กระเป๋าบนตรงนี้นะครับผม เป็นลายคลาสสิกสวยๆอีกเช่นกันนะฮะเป็นสวยๆแบบเซอร์ๆนะฮะลูกค้าดูนะฮะจะมีรอยขูดที่ขอบกระเป๋าตรงนี้นะฮะ เนี่ยทั้งสองข้างเช่นกันนะฮะ ตะเข็บขึ้นเป็นรางสวยๆเลยนะฮะทั้งสองข้างนะฮะสีสวยๆเข้มๆครับเข้ม สวยแบบเซอร์ๆนะฮะสีบลูกลางๆออกไปหาเข้มนะครับลูกค้าเนี่ยนะฮะงานปลายขาเย็บแบบลูกโซ่นะฮะ ปลายขามีรอยเหยียบโซ่นิดหน่อยนะครับเนี่ยครับเย็บแบบลูกโซ่การเย็บแบบลูกโซ่เนี่ยนะฮะก็สามารถมั่นใจได้เลยครับว่ามาจากโรงงานอุตสาหกรรมแน่นอนเพราะว่าเครื่องจักรไม่มีในหมู่บ้านหรือชุมชนแน่นอนครับเครื่องจักรที่ใช้เย็บแบบลูกโซ่แบบนี้นะครับจะมีอยู่ใน อุตสาหกรรมใหญ่ๆเท่านั้นครับผม ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ก็ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะฮะเข้ามาพูดคุยเรื่องราคาต่อรองราคาหรือว่าขอดูภาพต่างๆ อยากตามที่ลูกค้าอยากดูได้เลยอยากจะดูตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถแจ้งทางแอดมินผมได้เลยนะครับลูกค้า เนี่ยนะสีบลูกลางๆออกไปหาเข้มเป็นกางเกงมือสองนะครับ ผ่านการใช้งานมาบ้างก็ตามอายุของกางเกงมือสองก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับท่านไหนสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ยินดีให้บริการครับสวัสดีครับ